สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า ต่างคน ต่างบุกนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์จับคู่มาเจอกับท่านที่มีนามว่า คิดไม่ทัน 1,618 คะแนนเทพหมากมือหนึ่งนะครับโอ้โห สูงมากพอสมควรนะครับ 1,618 นะครับ เปิดเป็น ม้าอะไรเอ่ยครับโครงสร้างของม้าโยงขวานะครับ หมากสีเทานะครับ คู่ต่อสู้กินตัดก็ใช้ม้ากินขึ้นไปครับไก่เก้าฟ้าก็มาด้วย ม้าเทียมเม็ดซ้าย เหมือนเดิมอีกแล้วครับ นะครับคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยแบบนี้ จะนำคนขึ้นมา โอเค เปิดเบี้ยขึ้นไปรับครับโอ้โหคนมาอย่างไวเลยดันคนขึ้นไป ขุนเก็บเข้าป้อมเรียบร้อยใช่ไหม ดันเบี้ยขึ้นไปอีกครับเบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่โอ้โหคิดไม่ทันครับคู่ต่อสู้ ไม่สนใจนอกในชัยยาอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาเม็ดปักเข้ามาโอ้โหเล่นตัวใหญ่ล้วนๆนะครับ อนาคตก็น่าจะนำเรือมากดหน้าขุนเราแน่ๆถอยม้ากลับมาก่อนครับ เมื่อไม่ให้อยู่ก็ต้องถอยกลับครับเดินเบี้ยแบบนี้ ดันคนขึ้นไปกินตัดก่อนครับกินตัดก่อนเดี๋ยวอนาคตเขามาทิ่มใส่ม้าเรานะครับ เราก็จะได้แท่นในตำแหน่งนี้ดัน คนขึ้นไป ป้องกันครับดันเขาดันเบี้ยมาทำลายเบี้ยคู่ของเรานะครับ เบี้ยคู่หน้าเบี้ยคู่ตรงจุด center ครับอ้าวโดนไล่ โดนไล่ โดนไล่ก็ต้องถอยกลับครับกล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 ับนะครับอยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกโอ้โหม้ามังกรครับ คู่ต่อสู้เป็นม้ามังกรนะครับไหลโคนขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะเก็บขุน <laughs> ไม่ต้องมาเก็บไม่ต้องมากดก็เก็บอยู่แล้วนะครับ หลบในตัวโอ้โหเอาเรือมาหลัก มาดัก กันแบบนี้เลย นำเรือมา support นะครับเบี้ย ม้าในตำแหน่งนี้นะครับ ในอนาคตเบี้ยอาจจะขาดนะครับ ก็พยายามบล็อกนะครับ กดไว้รอนะครับบล็อกทางขุนนะครับของ สีดำนะครับสีเทานะครับ คู่ต่อสู้พยายามไหลเบี้ยมาแต่มาแทงใส่โคนเนาะ ให้เขาแทงก่อนไหมหรือว่าไปเลย ไปเลยก็ได้ครับ นะครับ โคนเขายืนสวยเหลือเกินนะครับขึ้นไปแลกหน่อยนึง ถ้าไม่กิน มีเบี้ยขาดอยู่ครับเบี้ยของสี เทาสีดำนะครับ เบี้ยของคู่ต่อสู้ขาดอยู่ คู่ต่อสู้จะทำยังไงนะ จะให้เรากินหรือเปล่า ในแอปนี้นะครับตั้งแต่ 1,400 1,500 ขึ้นไปนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ ไม่ธรรมดานะครับ ระดับ 1,600 1,700 นี่ก็ถือว่าโอ้โห แข็งครับแข็งครับหืดขึ้นคอนะครับเอาเรือมากดอีกรอบนึงครับนะครับคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแล้วนะครับ กินแล้วก็ใช้ม้ากินขึ้นไปจับเม็ดไว้นะครับ คู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อนะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็ยังเป็นฝ่ายรับอยู่นะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้ ไม่ผูกมงผูกเม็ดไม่อะไรทั้งสิ้นครับเลือกที่จะนำเรือออกมานะครับ นำเรือออกมา ซ้อนเรือหรือเปล่า เราจะมีม้าครับมีเม็ดนะครับป้องกันอยู่นะครับ ก็เลยยกม้าขึ้นไปทางด้านขวานะครับเพื่อโจมตีเบี้ยบ้างนะครับ คู่ต่อสู้จะนำขุนมาผูกหรือเปล่าวะหรือว่าเอาขุนขึ้นมาผูก อยู่ตากดหรือว่าจะถอยม้าไป ก็พยายามดึงขากางเกงนะครับคู่ต่อสู้ไม่สนเลยครับโอ้โห บุกขึ้นอย่างเดียวครับเอาจังหวะทีเดินครับเม็ดเรามีปัญหานะครับ ก็จำเป็นนะจำเป็นต้องถอย กลับมาครับ ถอยกลับมาทางด้านปีก ขวาแล้วกันนะครับคุมเบี้ยตรงกลางไว้มีตำแหน่งกินเบี้ยรุกคาดนะครับ ถ้าม้าเราไม่อยู่แล้วก็ อ้าวมาจริงๆครับ เม็ดมาโอ้โหคู่ต่อสู้บุกดีจริงๆครับ เราก็อยากจะบุกบ้างนะครับกินตัดเข้าไปครับนะครับ คือทางฝั่งซ้ายกับตรงกลางกระดานนี่ไปไม่ได้เลยนะครับ ก็ อาศัยครับอาศัยตรงนี้ไหลขึ้นไป ไหลขึ้นไป โจมตีม้ามั่งนะครับ อนาคตเราจะหงายเบี้ยนะครับ หงายเบี้ยทำให้ขุนของสีเทาต้องว้าวุ่นบ้างนะครับโอ้ โจมตีเราหน้าดูนะครับ มารุกให้เบี้ยกินเหรอ กินมารุก เบี้ยไม่ขาดนะมารุก ขยับ โอเคครับยัง ไม่ตายนะครับยังไม่ตายนะครับ ตายก็คือจนนะครับของสีแดงนะครับยังไม่ตาย ยังไม่ถึงกับสิ้น คู่ต่อสู้ ถอยมาแบบนี้ ก็โอเคนะครับก็เป็นการเหมือนกับเป็นการเบรกตัวเองนะครับ ก็ดูก่อนครับว่าเขาจะใช้ตัวไหนกินนะครับ เราก็ยังมีเม็ดนะครับมีเม็ด ถ้าจวนตัวโดนซ้อนเรือนะครับก็จะมีเม็ดขึ้นไป support ม้าเรา ต้องกินนะครับแบบเนี้ย กินเพื่อเอาจังหวะทีเดินกินเขาต้องกิน จะใช้เรือกินหรือโคนกินก็ช่างเราจะหงายเบี้ย เพื่อเอาจังหวะโจมตีครับกินเข้าไปก่อนครับนะครับเอากินก่อนเดินก่อนครับกินก่อนเดินก่อนได้จังหวะที่เดินก่อนครับ โอเคได้หงายเบี้ยแล้วนะครับ ติดยศเรียบร้อยนะครับฉายเดี่ยวนะครับ มาแบบนี้ โคนเขาบังตาเรือของตัวเองไปแล้ว เม็ดกินเบี้ย เม็ดกินขึ้นไป ไม่มีปัญหาการตักการขามาแต่เบี้ยทางด้านซ้ายของเรานี่ไม่รักษานะครับก็ถือโอกาสครับ โยนม้าขึ้นไปนะครับเบี้ยลอยฟ้าให้กินฟรีไปเลย ถ้าคู่ต่อสู้กินเบี้ยนะครับเราจะสะบัดม้ามากินเม็ดครับเปิดรุกนะครับ ขุนหนีก็กินม้าฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่คู่ต่อสู้ไม่ใส่ใจไม่หือไม่อือไม่เอาอะไรทั้งนั้นครับกินเบี้ยเราก็กินตัดเข้าไปก่อนครับ เม็ดตัวนี้จะเก่งเกินไปแล้วนะครับ ม้าเรายืนคุมเชิงนะครับ ป้องกันตามม้าที่จะลงบ่อนะครับโอเคใช้เบี้ยลงแล้ว ก็ ให้ได้จังหวะทีเดินก็เอาไงดี เอาม้าไปรุกก่อนได้ไหม ม้ารุก สะบัดไปทางขวานะครับ ลุกปักเข้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันนี่ คู่ต่อสู้จะเอายังไงหนีไปได้ไหน จะขยับไปข้างๆนะครับไปทางซ้ายหรือว่าจะ ฉีกลงไป <coughs> หาเรือนะครับ คู่ต่อสู้ได้บุกก่อนนะครับแต่ จังหวะเหมือนจะติดแล้วนะครับก็เป็นจังหวะของเราได้บุกบ้างนะครับ ก็ต่างคนต่างบุกกันนะครับแลกหมัดกันไปครับคู่ต่อสู้ขุนอยู่ในตำแหน่งที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเรามีเรือนะครับสองลำประกบคู่ประกบคู่นะครับ พร้อมที่จะนะครับ เข้าโจมตีคู่ต่อสู้ได้ เสมอเมื่อกี้จังหวะ ที่ยังไม่ได้เอาม้าไปรุกถ้าเราไหลคน ไม่ได้อยู่ดีนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยเบี้ยกลับมาครับ เปิดให้เรือนะครับ เปิดคลองเรือนะครับทางด้านปีกขวานะครับเรือตัวขวาเราได้ใช้งานนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะตก8นะครับถ้าม้ากัน ถ้าเราลุกแล้วม้ามากัน เราก็เดินเบี้ยไปไล่กินม้าเรียบๆนะครับ คู่ต่อสู้ ก็จะมีปัญหานะครับเอาเรือลุกปักเข้าไปอีกหนึ่งดอก บอกเพื่อนกันนะ คู่ต่อสู้ไหลโคนมาแบบนี้ก็โอ้ใกล้ถึงหน้าบ้านเราเหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า อาวุธของใครจะไวกว่ากันนะครับ แต่คู่ต่อสู้หนีไปรวมพวกแล้วสิ ถ้างั้นก็ จกม้ามาจับกินโคนแล้วก็จับกินเรือ คู่ต่อสู้ที่มารุก ใคร ต่างคนต่างบุกครับใครจะจนก่อนกันครับตก8ไปแล้วครับ ถ้ารุก <coughs> อีกทีหนึ่งใช้เม็ดปิด ใช้เม็ดปิด แต่ตอนนี้ เราจะกินเรือ หรือว่าจะกินโคนดี ถ้ากินเรือก็แลกก็เป็นการแลกเรือกับม้านะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ปล่อยจริงๆเราก็ต้องกินโคนก่อนเนาะ กินโคนก่อน หรือไม่ก็เอาเรือไปรุกกินโคน แบบนี้ก็ต้องกินครับเอาม้าไปผูกโคนก็ต้องกิน จังหวะนี้ เอาขุนขึ้นไปน่าจะออกเรือก่อนครับออกเรือน่าจะไวกว่านะครับเพราะว่าถ้าโดนรุกเราก็สามารถเอาเม็ดปิดได้ อ่ะโอเค ถือว่าช้าไปตาหนึ่งครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งบางทีก็ไม่เห็นครับขยับเรือออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะยืดเรือนะครับยืดเรือ ม้ามากัน แบบนี้ รุกเขาขึ้น รุกเขาฉีกเอาเรือออกดีกว่าครับ ออกไปทางด้านปีกขวานะครับ เพื่อที่จะนำเรือไปรุกได้นะครับคู่ต่อสู้ก็น่าจะนำม้าปิด ไหลโคนมาแบบนี้ รุกม้าปิดกินเบี้ยโคนก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับอาจจะมากินเม็ดเราฟรีอ้าวคู่ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้า อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ เยอะๆนะครับสวัสดีครับ